สวัสดีครับ คลิปนี้มารับชมรีวิวอีกหนึ่งเครื่องมือช่างจาก OSUKA ตัวนี้เพิ่งออกมาล่าสุดเลยนะครับ จะเป็นไขควงกระแทกไร้สายมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนั่นเอง ถ้าหากว่าเราดูจากหน้าตาของตัวนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะมีความคล้ายคลึงกับตัวที่เขาออกมาเป็นตัวแรกนะครับ ก็คือรุ่นแรกของเขานะหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ดังนั้นไอ้ตัวนี้เนี่ยที่ออกมาเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกับตัว minor change จะมีการปรับปรุงเพิ่มเติมขึ้นมา ให้มันสามารถใช้งานได้ดียิ่งขึ้นไปอีก โดยที่ตัวเดิมนะรหัสจะเป็น OCID 821 ส่วนตัวใหม่เนี่ยจะเป็น OCID 821U จะมีตัวอักษร U เพิ่มเติมขึ้นมา ก็คือตัวล่าสุดที่เขามีมาในตอนนี้นั่นเองนะครับ โดยที่เขาจะมีขายทั้งแบบตัวเปล่า ตัวเปล่าเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 1,890 หรือถ้าหากว่าเป็นครบเซตเหมือนที่ผมจะมารีวิวให้ชมเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 2,390 บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งตัวที่เป็นเซตเนี่ยเขาก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับ รหัส OCID 821U-D1 นะ แรงบิดสูงสุด 235 นิวตันเมตร เป็นมอเตอร์แบบไร้แปรงถ่าน ขันได้ดีที่สุดใช้คอลูกปืนตลับคู่นะครับ นี่คอลูกปืนตลับคู่มันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะให้ความแข็งแรงทนทานในการใช้งานที่ดีมาก ตัวสั้นน้ำหนักเบาเพียง 11.5 เซนติเมตรก็คือนะครับ วัดจากนี้ถึงตรงนี้นะครับ 11.5 เท่านั้น และตัวนี้เขาจะมีระบบ AI มาให้ด้วย ปรับแรงบิดเองตามวัสดุที่ขัน และที่สำคัญนะครับ อันนี้จะเป็นโหมดพิเศษที่เพิ่มเติมขึ้นมา ก็คือ Tap Mode นั่นเอง โหมดขันจังหวะสั้นเจาะนำแม่นขันถอดน็อตเสียได้ง่ายนะ ซึ่งในเซตนี้เนี่ยเขาจะมาเป็นกล่องแบบนี้ ซึ่งกล่องตัวนี้ก็จะเป็นแบบ stack นะครับ เราสามารถที่จะเอามาซ้อนแล้วก็ล็อกเข้าด้วยกันได้ ด้านบนเนี่ยมีช่องเอาไว้สำหรับใส่อุปกรณ์ชิ้นเล็กๆต่างๆนะครับ ดอกสว่านดอกไขควง สกรูพุกต่างๆ ได้หมดนะครับ เปิดขึ้นมาก็จะมีคู่มือการใช้งานมาให้นะครับ แล้วก็ใบรับประกันสินค้าเพียงแค่แอดไลน์ก็ได้ประกันเพิ่มเป็น 7 เดือนนะครับ เพราะปกติเขาจะรับประกัน 6 เดือนเนาะก็สแกน QR code ตรงนี้แอดไลน์เข้าไปก็ได้เพิ่มประกันเป็น 7 เดือนนะครับ มีตัวไขควงกระแทกมาให้ 1 ตัว แบตเตอรี่จะเป็น 20 โวลต์ 2 แอมป์ 1 ก้อนนะครับ เป็นแบบ Ultra Cell Plus นะครับ แล้วก็จะมีแท่นชาร์จมาให้ตัวหนึ่งตะขอเกี่ยวนะครับ เดี๋ยวผมใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับ แล้วก็จะลองเทียบให้ดูกับตัวเดิมของเขานะ นะครับ รูปร่างหน้าตาต่างๆนะ เหมือนกันเลยนะครับ เพียงแต่ว่าออปชันหรือว่าฟังก์ชันต่างๆที่เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะปรับปรุงให้ดีกว่ารุ่นเดิมนะครับ นี่ครับ เหมือนกันเป๊ะนะ มาดูรอบๆตัวกันก่อนนะครับนี่ ก็การประกอบรายละเอียดต่างๆถือว่าทำได้ดีสวยงามเรียบร้อยนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นสเปคของตัวเครื่องนะครับ OCID 821U นะ235 นิวตันเมตร อัตราการกระแทก 4,100 ครั้งต่อนาที ความเร็วรอบเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 3,500 รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็ในส่วนหัวจับดอกสว่านดอกไขควงก้านหกเหลี่ยมก็เป็นขนาด 1/4 นิ้วนั่นเองนะครับ ในส่วนของด้ามจับก็จะหุ้มยางทำ texture จับได้แน่นถนัดมือนะครับในส่วนของตะขอเกี่ยวก็เอามาใส่เข้ากับตรงนี้ได้เลย เขาจะมีตะขอเกี่ยวแล้วก็มีสกรูมาให้เรียบร้อยนะครับ ฝั่งนี้มีดอกไขควงพร้อมกับที่เหน็บดอกไขควงมาให้หัวแฉกแบบ2หัวแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีสายคล้องมือมาให้ด้วยนะ ตัวนี้ก็เป็นมอเตอร์แบบไร้แปลงถ่าน ใช้งานได้ทนทานมากกว่ามอเตอร์แบบมีแปลงถ่านถึง2เท่า ใช้งานได้ดีมอเตอร์ไม่ไหม้นะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูสักหน่อยนะครับ เสียงนิ่มๆแรงๆนะครับ แล้วก็ในส่วนด้านล่างจะมีไฟ LED ส่องสว่างไว้ใช้งานในพื้นที่ที่แสงน้อยหรือว่ามืดได้ดีนะครับ สำหรับหัวจับดอกสว่านดอกไขควงที่เป็นก้านหกเหลี่ยมตัวนี้เนี่ยเขาจะให้มาเป็นแบบล็อกออโต้นะครับ เราดันเข้าไปมันจะล็อกให้อัตโนมัติ นะครับล็อกเรียบร้อยแล้ว ในส่วนนี้ถือว่าให้มาดีนะ เพราะว่าบางตัวเนี่ยเวลาจะใส่เข้าไปเราต้องดึงตัวนี้ขึ้น แล้วก็เสียบเข้าไปปล่อยนะครับ แต่ตัวนี้ดันเข้าไปล็อกเลยนะครับ แต่ว่าเวลาจะเอาออกก็ต้องดึงขึ้น เรามาดูโหมดการใช้งานของไขควงกระแทกตัวนี้กันบ้างนะครับเดี๋ยวให้ดูแบบชัดๆใกล้ๆนะครับ นี่ถ้าหากว่าเป็นสีเขียวแบบนี้ก็จะเป็นโหมดการใช้งานตามปกติทั่วไป จะมีอยู่ 4 ระดับด้วยกัน 1 2 3 4 นะครับ โดยที่สีเขียว 1 ดวงอันนี้คือระดับที่ 1 นะครับ เวลาเราจะกดเปลี่ยนเราจะกดตรงนี้นะครับ มันจะไล่ขึ้นไปแล้วก็วนมาที่ 1 เหมือนเดิมนะ โดยที่ความเร็วรอบแล้วก็อัตราการกระแทกในแต่ละระดับเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูหน้าจอนะครับมาดูที่ระดับที่ 1 ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ระดับที่ 2 ระดับที่ 3 ระดับที่ 4 ในส่วนของไกเนี่ยเราสามารถกดคุมรอบได้แบบเสถียรมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยความเร็วรอบต่ำที่สุดที่สามารถทำได้ก็คืออยู่ที่ 90 รอบต่อนาทีนะครับเดี๋ยวลองกดให้ดูนะ เนี่ยครับลองดูความเร็วนะ 90 รอบต่อนาที มันช่วยให้เราสามารถใช้งานในการขันแบบละเอียด หรือว่างานที่ประณีตได้ อาจจะเป็นงานขันเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะค่อยๆขันเข้าไป แล้วก็ปรับเพิ่มความเร็วได้นะครับ นี่ครับลองดูนะ อันนี้ก็จะเป็นโหมดการใช้งานตามปกติทั่วไป จะมีระดับ 1 2 3 4 อย่างที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ในส่วนไฟตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกปิดมันได้ด้วยนะครับ เราก็กดปุ่ม AI ตรงนี้ค้างไว้นะครับ มันก็จะปิดนะครับ และถ้าต้องการจะเปิดก็กดค้างอีกทีหนึ่ง อันนี้ผมขอปิดก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าแสงมันค่อนข้างจะจ้านะ อันนี้ก็จะเป็นโหมดธรรมดา 1 2 3 4 เป็นสีเขียวนะครับ เรามาดูโหมดพิเศษที่เขาปรับตั้งค่ามาให้แล้วนะครับ กดตรงนี้มันจะเป็นไฟสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ อันนี้เอาไว้สำหรับขันเข้ากับไม้ ขันเข้าเหล็กบาง ขันเข้าเหล็กหนา แล้วก็จะเป็น tap mode นะครับสำหรับ tap mode เนี่ยจะเป็นโหมดขันจังหวะสั้นๆนะครับ เจาะนำแม่น ขันถอดน็อตเสียได้ง่ายนะ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ มันจะขันแบบจังหวะสั้นๆนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถควบคุมในการเจาะได้แม่นยำมากขึ้นนะ และถ้าว่าเรากดให้มันแรงขึ้นอีก มันก็จะหมุนเร็วขึ้น มันจะแท็บเร็วขึ้นนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ระดับด้วยกัน พอเกินระดับที่ 3 ก็จะหมุนตามปกตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นการขันเข้าทั้ง 4 โหมดนะครับ ส่วนการขันออกเนี่ยเขาก็จะมีโหมดพิเศษมาให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็น Reverse Auto Stop System นะครับ โดยที่ถ้าหากว่าขึ้นเป็นสีน้ำเงินดวงเดียวแบบนี้เนี่ย มันก็จะเป็นการขันออกแบบ tap mode เหมือนกันนะครับ และถ้าหากว่าเรากดอีกหนึ่งครั้งไฟสีน้ำเงินเต็มแบบนี้ อันนี้จะเป็น Reverse Auto Stop นะครับ เวลาเราไปขันสกรูหรือว่าขันน็อตพอมันคลายตัวปุ๊บเนี่ย มันจะหยุดการทำงานให้แบบอัตโนมัติเลย และตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีระบบ AI มาให้ด้วย มันสามารถปรับแรงบิดเองตามวัสดุที่เราขันนะครับ ไม่รู้ว่าจะใช้โหมดไหนก็ปรับเป็น AI เลยก็ได้นะครับ เวลาจะใช้งานก็กดปุ่ม AI ตรงนี้ ไฟจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับเอามาเปรียบเทียบทั้ง 2 ตัวให้ดูนะครับ จะเห็นได้ว่าเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เพียงแต่ว่าโหมดการใช้งานตัวนี้จะมีมาให้แบบเยอะกว่านะ ก็จะเป็นตัว tap mode โหมดขันจังหวะสั้นๆ แบบที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยไกควบคุมรอบได้แบบเสถียรดีกว่า ความเร็วรอบต่ำสุดที่ทำได้ 90 รอบต่อนาทีเท่านั้น เดี๋ยวลองดูรอบนะครับ นี่ครับ90รอบต่อนาที ส่วนตัวนี้มาดูความเร็วรอบแบบต่ำที่สุดนะครับ นะครับชัดเจน รอบช้าๆขันได้แบบเนียนๆนะครับเอาไว้ใช้พวกงานประกอบเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนี่ถือว่าเหมาะสมเลยนะเพราะว่าเราจะควบคุมการทำงานของตัวไขควงกระแทกได้ง่ายมากขึ้นเพราะถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะคุมรอบได้ดีแบบนี้นะเพราะว่ารอบมันจะเร็วกว่านะ นะครับสามารถเจาะเข้าได้แบบเนียนๆแบบนี้เลยนะ เราก็ค่อยๆเจาะเข้าไปและถ้าหากว่าอยากเพิ่มความเร็วเราก็แค่กดสวิตช์เพิ่มนะครับความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นมาทันที สวิตช์ตัวนี้ก็ต้องบอกว่ามันสามารถควบคุมความเร็วได้เสถียรดีมากนะครับ มาดูในส่วนของ tap mode กันบ้างนะซึ่งตัวนี้ก็ช่วยให้การขันเนี่ยแม่นยำมากยิ่งขึ้นอีกนะครับเพราะว่ามันจะค่อยๆขันเป็นระยะระยะเข้าไปแบบนี้นะมันจะกระแทกเข้าไป ก็จะเป็นโหมดใหม่เพิ่มเติมที่เขามีมาให้ในรุ่นนี้นะครับซึ่งตัวเดิมจะไม่มี tap mode มาให้นะ และถ้าหากว่าเราต้องการพลังในการขันเข้าแบบเยอะๆเนี่ยไขควงกระแทกตัวนี้ก็สามารถที่จะตอบสนองให้ได้เช่นกัน ยิงจมมิดได้อย่างสบายเลยนะเพราะว่าความแรงของไขควงตัวนี้235นิวตันเมตร ไม่ว่าจะเป็นขันช้าขันเร็วขันเบาขันหนักตัวนี้ก็สามารถที่จะตอบโจทย์ให้ได้นะครับมาดูโหมด Reverse Auto Stop กันบ้าง จะเห็นได้ว่าพอมันคลายตัวปุ๊บนะครับมันจะหยุดการทำงานให้เลยนะเอาไว้ไปขันน็อตก็ได้นะครับ ระบบจะตัดการทำงานได้เร็วดีเหมือนกันนะพอคลายตัวปุ๊บก็จะหยุดปั๊บเลย หรือจะเป็นโหมดที่เขามีมาให้อย่างเช่นโหมดขันเข้ากับเหล็กบางนะครับ พอมันเจอแรงต้านมันก็จะหยุดการทำงานให้ทันทีนะสำหรับโหมดนี้นะ ก็เอาไว้ขันเข้ากับเหล็กบางเพราะว่าพอขันเข้าจนสุดมันจะหยุดการทำงานเพราะถ้าหากว่ากระแทกต่อไปเนี่ยชิ้นงานอาจจะเสียหายได้เพราะว่าเหล็กมันบางอยู่แล้วนะครับมันจะต่างจากการใช้งานกับเหล็กหนานะครับ มาดูโหมดเอาไว้ขันเข้ากับเหล็กหนากันบ้างนะ สำหรับโหมดนี้เนี่ยเวลาเราเจาะขันเข้าไปแรกๆเนี่ยมันก็ขันเข้าไปแบบเรื่อยๆ แต่พอเจอแรงต้านปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวนี้ไม่หยุดนะครับมันจะกระแทกต่อไปจนสุดนะครับเราปล่อยสวิตช์เมื่อไหร่มันถึงจะหยุดเมื่อนั้นนะอันนี้ก็จะเป็นโหมดที่เอาไว้สำหรับขันกับเหล็กหนา หรือถ้าหากว่าเราขี้เกียจปรับนะครับใช้เป็นโหมด AI เลยก็ได้ เพราะว่า AI เนี่ยมันก็จะช่วยนะครับในเรื่องของปรับการใช้งานที่เหมาะสมกับวัสดุที่เราเอาไปยิงเข้าได้เลยนะครับ เนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปยิงไม้ที่มันมีความหนาแบบนี้นะสกรูความยาวประมาณ 6 นิ้ว ก็สามารถที่จะยิงได้จมมิดเลย หรือจะเอาไว้ขันพวกสกรูปลายสว่านเข้ากับเหล็กแบบนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นโหมด AI เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าใช้งานสะดวกดีมากสำหรับโหมดนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับไขควงกระแทกตัวใหม่ล่าสุดของ OSUKA มีโหมดเพิ่มเติมขึ้นมาจากตัวเดิมอีกหลายโหมดเลยทีเดียว ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานได้แบบดีมาก ทั้งในรอบต่ำแล้วก็รอบสูงนะครับ ก็เหมาะสำหรับการใช้งานขันสกรู ไม่ว่าจะเป็นพวกงานเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เพราะว่ามันก็จะมีโหมดทั้งในส่วนของ tap mode แล้วก็ ที่เป็นความเร็วรอบต่ำนะครับตัวนี้ก็มีมาให้ครบเลย การควบคุมที่สวิตช์นะครับ ถือว่าทำได้อย่างเสถียรดีมากนะ เพราะว่าถ้าเป็นอย่างตัวเดิมเนี่ยมันจะไม่สามารถควบคุมสวิตช์ได้เนียนเท่านี้ ไอ้ตัวนี้ก็ถือว่าปรับปรุงดียิ่งขึ้นนะครับ หรือถ้าหากว่าเราต้องการที่จะใช้ความแรงตัวนี้ก็สามารถที่จะตอบสนองได้เป็นอย่างดีสำหรับท่านไหนอยากได้ไปใช้งานสักชุดหนึ่งนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปตามออนไลน์ต่างๆ หรือตามตัวแทนจำหน่าย OSUKA เขานะครับ แต่ถ้าไม่อยากไปหาเองเดี๋ยวผมมีลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอตรง description เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมจากตรงนี้ชอบถูกใจก็ซื้อหาไปใช้งานกัน คลิปนี้ผมก็เอามารีวิวให้ชมกันพอสมควรนะครับ จบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆ ผมมารีวิวแนะนำให้ชมกันใหม่ ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ